คุณน้ำตาลครับนี่คือคุณหญิง
คังคูบอน
มีแต่คังคุไบ ทำไมเป็นคังคูบอน
พอดีคุณหญิงบ้านอยู่แถวคูบอนค่ะ
มันกักคูบอนมาได้ได้ยัง
มาเล่นได้ยัง
ไม่ตัวมาได้มือลงได้ยัง เอามือลงได้ยัง
แถวตรง
สวัสดีครับ
ไปจุโตได้มา
คุณหญิงบอกว่าดีใจมากที่วันนี้ได้มาเจอทุกคน
อะไรจะมองเลยกันมั้ง
ในคนนี้น่ารักแจ่มใสมาก
ถ้าได้กินจุ๋มกุ้งตามอะไรกินปิ้มปิ้ม
ภาษา
ไปเรื่อยเรา
อ๋อหน้าตาชมพู
จิ้มลิ้ม
อ๋อ
หน้าตาจิ้มลิ้ม
อันนี้ไม่ได้ก็มาตามปริงเต็งกลาง มาได้ต้องก็ป่าแล้ว
อ๋อได้นะเดี๋ยวถ้าอย่างไงเดี๋ยวคุณหญิงจะไปงานต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวของพร้อมแล้วให้คุณหญิงแจกของ
ได้เลยได้เลย ได้เลย
คุณหญิงดูลิ้นสั่น
ได้เลย
อยู่ไทยนานแล้ว
คนแรกครับ
จะได้คอเด้
รับมอบครับ
จะได้ขอได้มาจะได้ขอได้
ทอดมาครับ
ดีนะจะเป็นเด็กดีนะ
เป็นเด็กดีนะ
เด็กดีนะ มาเลย
เริ่มชัดจริง
มาเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ตอนนี้คุณหญิงหอบแล้ว
เก็บตัวนะ เก็บตัวนะ
อะไรนะ
เก็บตัวนะ
ได้อะ
อะไรก่อนนะ เดี๋ยวก็ใจก่อนนะ
อะไรนะ
แต่อย่าเพิ่งขึ้นนะกวายใจก่อนนะ ไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมเนี่ย ไม่ได้เยอะนะ
ตุ๊กตาตัวเดียวก็ไม่น่าเต้นขนาดนี้
ถามจริงมึงเหนื่อยบ้างป่ะ
เอานะ
ฮะ
อาจจะไม่ทัน
อะไรเนี่ย
อาจจะไม่ทัน
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี